วัด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ทำไมให้ไข่ทั้ง4ฟอง เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมจะจับจุดอะไรสักอย่างหนึ่งได้ครับทุกคน คือไอ้เจ้าไข่4ฟองเนี่ยทุกคนรู้ไหมผมใส่อะไรลงไป ดูซิมีอยู่ไหมไม่มีไม่มีครับ ตัวนี้ครับผม <laughs> เฮ้ย มันเก่งตรงไหนเนี่ย ระดับ Legendary นะครับ แต่ใส่หอยทากเนี่ยได้แค่ 2 อัน 3 อัน หอยทากอยู่ Mythical เลยนะ เจ้าหอยทากเนี่ย แล้วก็นี่ครับ เจ้า Ember สถานะใหม่เนี่ยเป็น Old Ember เลยนะ เรียกได้ว่ายิ่งนานนะครับ สถานะยิ่งเก่งอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้เป็น Old Ember จะมีขั้นต่อไปหรือเปล่า ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจับอะไรบางอย่างได้ครับสี่ฟองนี้ไม่ธรรมดานะ <laughs> นอกจากผมเนี่ยจะใช้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมผมเนี่ยใส่เจ้าตัวที่เป็น Legendary ตัวเมื่อกี้ลงไปเนี่ยเลเวลเขาอยู่ที่ประมาณ 50 เลยนะเรียกได้ว่าสูงมากๆอ่ะเราลองใส่เจ้าตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการทดลองของผมเองนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็น frog ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูเจ้า frog เป็นระดับเดียวกันนะครับ ก็คือ Legendary ตัวนี้ก็ Legendary นะครับ เห็นไหมแถมหายากกว่าด้วยนะทุกคนเลเวลนะครับ59 เลยนะ ซึ่งถามว่าเลเวล59 ได้ไง ผมเปิดโดยใช้ตัวนี้ครับ <laughs> นะครับ ใช้เจ้าตัวนกกระจอกเทศนั่นเอง patch นี้ในขี้โกงนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ย ถือว่าเก่งมากๆ ฟาร์มเลเวลเขาอยู่นะ เลเวลสูงสุดเท่าไหร่แล้วอะ เจ้านกกระจอกเทศ 60 ครับผม นี่ เปิดปุ๊บให้ 10 เลเวลเลยนะครับ ขี้โกง ไม่รู้ว่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้ไหม เดี๋ยวรอนะครับ รอเวล 70 เนาะ อาจจะเป็น 10 กลายเป็น 11 เลเวลเลยก็ได้นะครับ ผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานะ จากการเปิดไข่ ผมหาเจ้ากบสีฟ้าอยู่นั่นเอง ตอนนี้ trade ไม่ได้นะครับ ยัง trade ไม่ได้อยู่ เมื่อไหร่จะ trade ได้เนี่ย ไม่ได้แจก raccoon เลย แต่ว่าก็ได้ตัวนี้มา <laughs> ทำไมมันกระตุก ก็ได้ตัวนี้มานะครับเลเวลนะครับ 59 นะครับ อายุเขาลองทดลองดูหน่อยนะครับว่าเกี่ยวกับเลเวลหรือเปล่า เพราะว่าระดับ Legendary เนี่ยเขาน้อยกว่า Mythical อย่างเจ้าหอยทากนะครับ กับเจ้าหนอนเขียวนะ ซึ่ง <laughs> ลองทดลองดูนะครับ ว่า combo นี้จะโหดหรือเปล่า ใส่เลเวลเยอะๆลงไป แล้วก็ในสวนเราเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้ นี่คือเจ้านกกระจอกเทศเลเวลเยอะๆเนาะเขาจะได้เปิดมาแบบโหดๆเลยอ่ะอีก1ชั่วโมงหนึ่งพอดีด้วยนะครับสำหรับเจ้าไข่กลางคืนนะครับ แล้วก็ตรงนั้น1ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะลองดูนะ ถ้ายังได้4ฟองอีกแล้วก็นะ <laughs> บอกได้เลยว่าผมเนี่ยเจอเทคนิคลับนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิด โอ้ยโอ้ยกระตุกนะครับ เจ้าไข่ของตัวนี้ไหมเอกหากบสีฟ้า แล้วก็ถ้าได้เลเวลเยอะเนี่ยก็จะเอาไปปั่นนั่นเอง เฮ้ย จะไปไหน <laughs> เฮ้ยอย่าออกไปซั่วมั่วซั่วสิ เป็นแมวบ้านเราหรือไงเนี่ยชอบสำรวจอย่าเด็ดขาดข้างนอกอันตรายเดี๋ยวจะมีคนเอาแกไปทำนกกระจอกเทศย่างนะ <laughs> ซวยเลยทีนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอใหม่อีก1ชั่วโมงหน้านะครับลองดูซิว่าจะได้4ฟองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแล้วก็ไข่เอกนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันโอเคมาเดี๋ยวเจอกัน see you ช่วงหน้าครับระหว่างนี้ก็ร้าน Bew PaKorn นะครับฝากนิดนึงนะครับโอเคไม่รบกวนแล้วรบกวนแค่นี้พอไปเดี๋ยวไปช่วงหน้ากันอ่ะโอเคผ่านไปแล้วนะครับไม่ใช่แค่ชั่วโมงนะครับ <laughs> ประมาณเกือบ3ชั่วโมงตี 1แล้วครับออกกำลังกายนะครับกลางโค้งกลางคืนทาโค้งทาครีมก่อนนอนอ่ะเสร็จหมดแล้วตอนนี้มาเดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงโอ้ what the hell เฮ้ยนี่มันสูตรปั๊ม เฮ้ยทุกคนนี่มันสูตรปั๊มไข่เหรอเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคนเรานะครับนอน8ชั่วโมงวันหนึ่งก็จะเหลือประมาณ15ชั่วโมง15คูณ4วันละ60ฟองอ๋อ <laughs> แล้ว60ฟองนี่คือแบบเปิดแต่ละวันนี่คือไม่หมดนะเพราะว่าฟองหนึ่ง cooldown 4ชั่วโมงใช่ไหม <laughs> คือมันดีมากโอ้โหโอ้โหครับตอนนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> เก็บเลย <laughs> อ้าวโอเคเก็บได้เลย <laughs> เปิดไข่แล้วมาใส่ต่อเวลาเป็นสิ่งมีค่าต้องรีบเปิดมาดูหน่อยซิว่าจะมีตัวไหนนะครับเอามาปั่นอีกนะครับ <laughs> ใครที่มีเอกลางคืนเนี่ยเยอะๆเนี่ยดีมากนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมมีอยู่อีก65ฟองนะ <laughs> ฟาร์มมาเมื่อนานมาแล้วนะครับตัวอื่นก็ได้นะทุกคนยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยยิ่งขี้โกงเลยนะครับผมใช้เพียงแค่ Legendary นะอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าจะได้ตัวอะไรมาอีกไหมนะครับได้ตัวหนึ่งนี่คือระดับอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ดูก่อนใส่นะโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนว่าตัวไหนดีที่สุดบ้างอ้าวเพชรเต็มแล้วเราสามารถอัปเกรดเพชรได้นะครับต้องใช้ตัวต่อไปคือเวล60เรามี <laughs> นี่เรามี Raptor อยู่เราใช้ Raptor เนาะเพราะว่า Raptor เนี่ยเวลสูงกับเวลต่ำก็คือพอๆกันนะครับโอเคโอ้โหขี้โกงอ่ะทุกคนดู โอ้ <laughs> ผมหมายถึงตัวเนี้ย ตัวนี้เลยเฮ้ยตัวนี้มันขี้โกงเกินนะเนี่ยอ๋อ <laughs> ดู โอ้โห เวล61ยัง10ขวบคือเขาไปสุดได้แค่10อ่ะเนี่ยเห็นไหมแต่ไหมทุกคน1ถึง10ครับน่าจะเวลตันได้แค่นี้แต่เดี๋ยวผมฟาร์มอีกสัก10เลเวลเนี่ยอันนี้ 9.7 ไม่มีตัวไหนแบบ 10.1 10.5 ไม่มีเลยทุกคนแสดงว่าจะไปสุดได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวนึงนะผมขออนุญาตอ๋อก่อนเปิดผมลืมใส่เพิ่มลงไป <laughs> คาปิบาร่าเอาออกก่อน โอ้ลืมใส่เพิ่มโถ มาใส่เพิ่มตัว59เลเวลหมดเลยนะเนี่ยตัวสูงสูงหมดเลยทุกคน <laughs> ตัว59เลเวลก็แบบเนี่ยไปยังไม่สุดนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับโอ้โหน่าจะสุดได้แค่10เลเวลนะครับเรียกง่ายๆว่าเปิดทีเดียวเนี่ยไปสุดได้80เลเวล <laughs> เรียกกลมๆก็คือสามารถเนี่ยไปอัพเจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยขั้นสูงสุดได้เลยนะขี้โกงมาก <laughs> ขี้โกงมากตัวนี้นะครับเจ้าตัวนกกระจอกเทศเนี่ยโอ้โห patch นี้ patch ไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> โกงนะครับแล้วก็ patch ต่อไปก็ขี้โกงนะครับ ได้ยาวครับ นี่ได้ตัวเดิมกลับมาครับฮะอันนี้เวล1อะไรเนี่ยเอ้า bug <laughs> bug เหลือเวล1มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเวล1นะนี่เวล30ครับ โอเค อีกตัวสุดท้ายครับเวล43อ่ะผมได้สูงสุดนะครับเวล58เดี๋ยวผมลองใส่เวล58แต่ว่าตัวนี้เป็นระดับอะไรเอ่ยเป็นแค่ระดับ rare ครับทุกคนอ่ะผมไม่เสี่ยงแล้วกันผมขออนุญาตใส่เป็น Legendary เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัว Legendary เหมือนเดิมอันนี้คือเวล34แต่ว่าเวล34ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวนะทุกคนโอเคน่าจะไหวอ่ะเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งนะครับก่อนนอนเนาะเดี๋ยวอีกสัก1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ระหว่างนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับเวล34เป็นแบบ Legendary นะครับดูสิเวลเยอะๆเนี่ยจะเป็นไงบ้างแต่ว่าการันตีแล้วนะคือเมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อ3ชั่วโมงก่อนผมใส่อะไรลงไปอะเวลเท่าไหร่นะ50หรือเปล่า50กว่าๆอ่ะรอบนี้เวล30นะครับดูสิจะได้สัก4ฟองหรือเปล่าหรือว่าได้สัก3ฟองก็โอเคนะครับโอเคมากด้วยนะอ่ะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะวางไข่เป็นไข่อะไรดีเอ่ย เจ้าไข่ไดโนเสาร์นะครับตอนนี้17แล้วเหรอ <laughs> ผมฟาร์มเร็วมากอ่ะคือนี่คือแบบขนาดแบบไม่ได้เล่นชั่วโมงไปชั่วโมงนะทำนู่นทำนี่ยังฟาร์มได้17เดี๋ยวผมขอสักวันหนึ่งนะทุกคนอีกสักวันเช้าของเช้าวันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูดีกว่าเยอะๆเลยนะครับดูสิเจ้าไดโนเสาร์จะมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอวางเหมือนเดิมดีไหมก็คือกลางคืนเนี่ยเพราะว่าผมหากบฟ้าอยู่ยังไม่ได้กบฟ้าเลยเนี่ยใช่อ่ะโอเคยังมี65ชิ้น <laughs> ไม่จำกัดอ่ะบอกเลยว่าฟาร์มมาเยอะ ถ้ากบฟ้าไม่ได้เดี๋ยวใช้กบเขียวก็ได้นะครับไม่บอกหรอกว่าคลิปอะไร <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคงั้นระหว่างนี้ก็รอไปนะโอเคไม่มีอะไรทำแล้วเนาะไม่มีอะไรทำให้ดูแล้วอ๋ออ่ะสุดท้ายก่อนที่จะ skip ไปอีก1ชั่วโมงอีก1ชั่วโมงกว่านี่ทุกคนอีก2รอบก็ได้แล้วนะ <laughs> มันแน่นอนอันนี้นะครับบอกเลยว่าเร้าใจนะครับโอเคแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปช่วงถัดไปกันครับโอเคผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งไปดูหน่อยซิว่าได้ผลหรือเปล่า Legendary อ้าวอีก2นาทีรอแป๊บหนึ่งโอเคมาได้แล้วได้แค่2ฟองเองรอบนี้อ่ะอันนี้ผมเอาระดับ rare มานะครับเวล58 <laughs> อีกสักรอบหนึ่งทดลองไปเรื่อยๆโอเคเจอกันอีก1ชั่วโมงครับโอเคผ่านมาแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยรอบนี้มันแค่ระดับ rare oh my god เฮ้ย โอ้ ไม่ต้องระดับสูงก็ได้ครับ โอเคครับเจอ bug เรียบร้อย ไม่เชิง bug ครับเทคนิคเรียบร้อย <laughs> โอ้โห เลเวล 50 บวกนะครับ 4 ฟอง 100%เป็นเพียงแค่ระดับ rare ก็ได้นะครับ <laughs> แสดงว่าอะไร เราสามารถซื้อเจ้า egg นี่ common egg ได้ใช่ไหม common egg โอ้โห เดี๋ยว ผมว่าก็ได้นะ ขอแค่เลเวลเกิน 50 อ่ะ โอ้โห ได้มากกว่า Legendary อีก Legendary เวล 30 ได้ 2 อันนี้คือ rare นะครับ ระดับน้อยกว่านะครับ ได้ 4 เวล 50เรียบร้อย ครับผมเจอเทคนิคลับแล้วครับ <laughs> ผมฟาร์มได้เยอะแน่นอน เนี่ย เจ้าตัวนี้เลเวล 40 นะครับทุกคนก็น่าจะได้เหมือนกันสัก 3 ฟองเนาะอ๋อ ลืมไปเลยเราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นี่นาอัปเกรดการฟักไข่ไอเนี้ยเริ่มสำคัญแล้วนะเจอแล้ว <laughs> พี่ขอโทษนะ แต่ว่าพี่แกก็เก่งอ่ะ ทุกคนนะ ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า ผมว่าได้ใช้นะโอเค ตอนนี้ 5 ฟองก็ได้นะครับ สรุปก็คือเวล 50 บวกยังไงก็ได้นะ อันนี้เวล 40 ก็น่าจะได้สัก3ฟอง เอาง่ายคือผมเจอเทคนิคเลยนะครับ ฟาร์มโหดแน่นอนนะ แล้วก็น่าจะได้รัวๆนะครับ เจ้าไข่คลิปนี้ประมาณนี้นะ หวังว่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อยนะครับทุกคน โอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ โดนแน่ๆ <laughs> ผมฟาร์มยาวๆแน่นอนเจ้า egg ตัวนี้ <laughs> โอ้หนุกแล้ว โอเค see you ครับ